ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆและสหายทุกท่านนะครับผม นี่ครับวันนี้ผมจะพามา หายิงปลากายนะครับ ภารกิจของวันนี้ตามล่าปลากายครับ ครับขึ้นอยู่นู่นครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันนะครับว่าวันนี้เขาจะ ภารกิจสำเร็จป่ะครับ เดี๋ยวหายิงตองไก่ลำสะแทดครับวันนี้ เดี๋ยวหาดูมันขึ้นอยู่ตรงไหนครับก็ไปหานั่งสุ่มนะครับ เดี๋ยวเป็นผลสุ่มยิงครับวันนี้ ไปครับ พร้อมแล้วก็รอติดตามครับ ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับผมครับ เห็นมันขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับ รอนั่งเฝ้ากันด้วยครับ โดนไหมครับ โดน โดนบ่โดนบ่ ยิงเนียนๆ บ่โดนครับผม โดนไหมครับ ไม่ น้ำบุยเลยครับพี่น้อง โอ้ บ่โดนครับ ลงเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ให้ข้างอีกแล้วครับ ขามหลังครับผม โดนมาครับ โอ้ยิงสาเกินไปครับ โอ้รู้เลยว่ายิงสาครับผมหลุดหัวครับหลุดหางครับ โอ้ เอ้าโดนโดนโอ้โดนครับโดนโดนโดนสายจิกสายจิก นึกว่าเป็นหลุดหาง โดนแล้วครับโดนโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโอ้ เบาๆครับโอ้โห เบาๆครับเบาๆ ไม่รู้ว่าโดนไหนครับ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่ของครับ ใจเย็นครับ ไปเดี๋ยวลงเอาครับผม อู้ เต็มบ่ โอ้ยพันนะพันปากกล้าดึงแรงครับ พันแหน่ผม เรียบร้อย มีหลังมีหลังครับ มีหลังหน่อยเดียว ขอจกหนักหน่อย โอ้โห เรียบร้อยครับผมปลาไก่ล้ำสะเทียดครับ ครับ สองไก่ล้ำสะเทียดครับ ที่แรกนึกว่ายิงบ่โดนครับผม อาจจะมีสามกัวครับ ภารกิจสำเร็จครับวันนี้ สุดยอดครับ สวายครับ โดนมั้งครับมัน โอ้ บ่โดนครับผม พาดขึ้นนิ่งๆนะครับเมื่อกี้เนี่ยสวายไหมครับ โอ้ ใจร้อนเกินครับ โอ้สวายครับ จับเวลาเบิ่งนึงว่าตองไก่ได้ครับที่แรกอะจับมาก็ไปไก่ครับ ขึ้นเห็นว่าโตด้วยครับ โอ้ยิงกดต่ำไปหน่อยนึงครับ คิดว่ามันสิโค้งลงนะครับผม แต่ว่ามันลอยผิวน้ำนะครับ โอ้ไปครับผมดุนดูไหมต่อครับ โดนไหมครับ โอ้ยบ่โดนครับผม ลบไปแบบ โคตรเสียดาย ตองไก่ตัวนี้ใหญ่ครับ โดนไหมโดนครับโดน โดนไก่ลองครับไก่ลอง โดนครับโดน โดนแล้ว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 ครับไปแล้ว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 ครับ แสบมือ โอ้ โอ้ไปยังครับไปยัง ไม่แน่ใจว่าไปยังครับ แสบมือแล้วครับแสบมือแล้ว แสบมือ โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว สงสัยโดนหางครับ โอ้โอ้ ใช่ตองไก่หรือเปล่าเนี่ยครับ ว่าน่าใช่ตองไก่ครับ สบายหรือเปล่า ว่าเบิ้งตัวนี้ครับ ปลาอะไร ปลายังครับ สวาย โอ้สวายกระบึกครับ หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ เฮ้ย โอ้นึกว่าหลุด ยังอยู่ครับยังอยู่ นะครับเดี๋ยวครับปล่อย เห็น เห็นหมดแรงกันครับผม ยอมครับ สวายครับ สวายครับผม ไปครับลงเอานะครับผม อือสวายครับ โอ้โห มินหลังครับ มินหลังครับมินหลัง ไก่ขาดแล้ว เดี๋ยวครับ ผมมีทางลงไหมครับผม เดี๋ยวจับครับ ใจเย็นใจเย็น หลักทุเรศขนาดครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม สวายล้ำสะเทียดครับเมื่อเช้านี้ยิงผ่านไปตัวนึงแล้วครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นบึกนะครับผม เพราะว่านี้ฟันไหมครับ วันนี้ใจครับผม วันนี้ใจว่าเป็นปลายครับแต่ว่ามีฟันนะครับ รูปมัน ปากเป็นยาไหมครับ น่าจะเป็นบึกครับผม บึกแต่ว่าพระถังผอมมาซื้อนะครับผม สุดยอดครับ ครับผม บึกล้ำสะเทียดครับ โอ้ย ยิงผ่านไปตัวนึงแล้วครับผมตัวนี้สำเร็จครับ ใส่น่าจะมีหาโลแล้วครับ ยอดครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับผม ยอดครับ ครับ สรุปผลงานนะครับผมเมื่อนี้ภารกิจสำเร็จครับ นี่ครับ ใส่ตองไก่มาตัวนึงนะครับผม ใส่ไงเลยครับ ครับปลาบึกตัวนึงนะครับ ผลงานผลสุ่มยิงเขาครับเมื่อนี้เดี๋ยวสั่งให้เบิ้งนะครับมันจากโลครับผม ตองไก่ สามจุดสี่กิโลนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งปลาบึกครับ บึกสี่จุดสองนะครับผม ภารกิจสำเร็จครับวันนี้ นี่ครับ ได้ตองไก่มาตัวหนึ่งกับปลาบึกตัวหนึ่ง ยิงพลาดตัวหนึ่ง นี่ครับ ถือว่าหมานครับวันนี้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับ สุดยอดครับวันนี้ สำหรับลำสะแทดนะครับผมอุดมสมบูรณ์ครับ ไปครับคลิปนี้ขอฝากกับเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับผม